สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้มาดูของชำร่วยอีก รูปแบบหนึ่ง นะคะ ก็ ทำให้เป็นดอกไม้และขดขดขดรวมกันนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นในเนี้ยสบู่นะห่อด้วยผ้าเช็ดหน้า ก็ใช้เป็นของขวัญของชำร่วยของแจก ในงานต่างๆนะคะ โดยเฉพาะงานบวชนะ เราก็จะประกอบด้วยสบู่หนึ่งก้อนนะสบู่หอมหนึ่งก้อน แล้วก็ ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนนะคะ เดี๋ยวจะขดตรงนี้ให้ดูนะว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็หนังยางหนึ่งเส้นนะหนังยางหนึ่งเส้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวขดให้ดูนะคะทำดอกไม้ให้ดู ก็ วางผ้าเช็ดหน้าไป นะแล้วก็เอา สบู่หอมตัวเนี้ยวางไปตรงกลางจะวางแบบนี้ก็ได้ หรือวางแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด แล้วก็จับ สี่มุมให้ชนกันนะคะ คล้ายๆแบบที่ผ่านมานะคะ ขยับขยับให้ปลายตรงนี้มันเท่ากันเห็นนะ เห็นไหมพอปลายตรงนี้เท่ากันปุ๊บมันก็จับขยับขยับแล้วก็ หยิบออกมาให้มันสวยๆ หยิบมุมมันออกมาก่อน ออกมาให้ครบเลย พอครบปุ๊บ ใช่ไหมพอครบปุ๊บก็เอามือรวบ รวบ รวบจับให้ตึง จับขยับดูตรงนี้สวยๆ จับให้ตึง แล้วก็เอาหนังยางมัดของนี่แหละ มัด หรือใครมียางสีก็ใช้หนังยางสีนะคะ แล้วก็มัด แล้วก็ดึง ดึง นะ ดึงดูมุมมันให้เท่ากันหรือยัง ได้สี่มุมแล้วนะ ได้สี่มุมแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็จะเริ่มนะคะ ข้างไหนก่อนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดก็จับมาหนึ่งมุม จับมาหนึ่งผืนใช่ไหมมันมีทั้งหมดสี่ใช่ไหม แล้วพอจับมาหนึ่งแล้วก็บิดนะจับแล้วบิด บิดเป็นเกลียวอะบิดบิดบิดให้มันพอบิดปุ๊บเราถนัดข้างไหนเราก็หมุนไปข้างนั้นเห็นนะคะ นะแล้วก็หมุนมาหมุนแล้วจับไว้นิดนึงเอานิ้วนั่นไว้ แล้วก็อันใหม่แล้วก็บิดอีก บิด นะคะบิดนะแล้วเราก็เสียบเข้าไปข้างใต้นี้โดยที่ปลายเนี่ยมันขดเราไม่ได้เอาอะไรมัดขดไว้ แล้วก็ทำอีก นะบิดแล้วก็ขด อันสุดท้ายเหมือนกันบิด จะบิด เพราะถ้าเราเอากาวแล้วอะไรไปติดนะอาจจะแกะยาก แล้วก็มันจะไม่สวยมันจะเปื้อนขัดเข้าไปข้างในเห็นนะ แค่ขัดเข้าไปข้างในเอง อยู่แล้ว ดันไว้นิดหนึ่ง ขัดเข้าไปข้างในใครจะเอายางรัดอีกทีก็ได้ ประมาณนี้ขัดเข้าไปข้างในมันก็อยู่แหละนะคะ ก็เป็นดอกไม้อีกแบบหนึ่งเห็นนะ จับรูปจับทรงหน่อยก็จะสวยเห็นไหมคะ นี่แหละประมาณนี้ ไม่อันนี้ง่ายไม่ยุ่งยากเอามือดันเข้าไป ถ้าใครกลัวหลุดก็จะเอาหมุดปักหรือจะเอาหนังยางมัดอีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะก็ทำได้ แต่เราไม่ได้มัดนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นผลงานที่ออกมาช่วงหลังๆก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ยากนะเป็นผลงานที่ไม่ยากก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ